ขับ
อยู่ขายหมูขายหมู
ไปพี่เมย์จะถึงแล้ว
เลี้ยวซ้ายไปทางอื่นใช่นะ
ตรงกลับไปทางใบขับขี่นะครับเขาตรงไปทางใบขับขี่รอบนะ
อ๋อไอ้ดำเขารถเขาไม่ได้พังนะเขาจอดลอยเฉย
ไม่แต่เขาชนหนักคว่ำไปรอบนึง
คลองหลังสอนอนะครับอยู่คลองหลังสอนอตรงสามแยก
พี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่แรกแล้วครับ3 4
โอ้อยู่ใต้เขื่อนนะครับตอนนี้ทะลุไปทางบ้านหัวใจอยู่ในท่ออยู่ในคลองนะ
ลงนะลงไฮเวย์
ซอกแคบซอกแคบ
เขา
ไอ้แคบตรงคอนเทนเนอร์
วะ
ยังมี R8 ยังมีอยู่ ตรงขึ้นไปทางไฮเวย์ขึ้นไฮเวย์เขาเหินลงเขาเหินลง ติด แต่นี่ญาติปะ อยู่ในคลองหลังสอนอ
ร้านเพชร
อยู่ในคลองหลังสอนอครับตอนนี้
เข้าบ้าน
ไม่มันติด
เห็นนะ
แต่ใช่ไหม
ถอยเหินไม่ขึ้น
ใช่ใช่
เข้าอุโมงค์ไปนะกำลังขึ้นมาทางเส้นหลังสอนอนะครับ โผล่หลังเส้นหลังสอนอตรงทะลุเขาตรงเขาขึ้นอุโมงค์เขาตรงเลยนะขึ้นมาตรงไฮเวย์ไอ้บ้านหัวใจ จะลงไปทางไอ้ไฮเวย์โรงพยาบาล ไปทางไฮเวย์โรงพยาบาลนะครับไปทางไฮเวย์โรงพยาบาล
เนี่ยเขาจอดยิงล้อเนี่ยเราเฮ้ยเขาโดน
ลูกซองสาวเขาสิเขาลงลูกซองสาวเลยเขาลงไปทางตึกลุกนะ
นี่
ตึกลุกนะตึกลุกตึกลุก
เดี๋ยวคุมรถได้
ชนเขาโดนชนตึกลุกศูนย์อาแปดศูนย์จัดขึ้นเหิน ขึ้นร้านหรูขึ้นร้านหรู
ลองไปสะกิดเขานะลองไปสะกิดเขานะเมา
อาแปดอะ ตรงขึ้นไปทางไอ้ ร้านเกมเก่า อาจจะผ่านหน้าโบสถ์แล้วนะจะผ่านหน้าโบสถ์แล้ว
เกียร์สไปแทบ
จำแตกหมดไอ้แตกหมด
ตรงขึ้นบนตรงผับเหลือง
ปั๊มหน้าบ้านทีสามที่
เหลือง
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
พี่จะชนผมทำไมเล่า
ตำรวจมาชนท้ายมา
ปั๊มไปเลยปั๊มไปเลย
ตำรวจชนท้ายรถนะ เมื่อกี้เนี่ย
ล้อมจะลง
โดนคนโดนคนโดนคน
ยิงโดนคนสวยสวยลงนี่ลงนี่ตำรวจ
โอ้ยโดนยิงพี่ผมโดนยิงผมโดนยิงผมโดนยิง
ไปรับไหน
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยย้ำได้ศพได้ศพพี่ย้ำ
ไปอุ้มดิอุ้มศพดิลงมาอุ้มศพดิไอ้เฮียมึงรอยิงหน่อยปืนยิงหน่อย ลงไปอุ้มศพดิ ยิงหน่อยยิงหน่อย ยิงไว้ ยิงไว้มันไปแล้ว
เขาชุบไอ้เหี้ย
ชุบไปเลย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 ไงก็ได้ไงก็ได้ไงก็ได้ชุบไปเลยชุบไปเลยชุบไปเลย สวยจำชุบไปเลยชุบไปเลยชุบไปเลยเขาจะได้ต้องแทงฟรี
โอ้ยโดนศพอีกแล้ว
มึงจะไปแทง
เอ้ย
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้วให้เขาแทงใหม่แทงใหม่ไป
ได้อยู่ผม
เอาต่อรอ
อ่ะไป แล้วเอาเอ้ย
เอ้ยมึงไปขึ้นรถเขาทำไม
โดนยิงไม่ลุกเลยกู
ยิงแล้วตัวมันค้างอยู่พี่แป๊บนึงนะ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
มันค้างตัวมันค้าง
ขึ้นรถตำรวจครับ
เข้าบ้านดิ
นี่ตำรวจนะตำรวจนี่ผมไหมอ่ะ
เล็กขึ้นซอกเล็ก มาทาง ไปทางไปขี่ไม่ละเขาตกลงไปใหม่ดูทางรถไฟ ไปทางขวา
โดน
เข้าหัวใจ รถไฟนะครับ
ขี่ได้ไหมเมื่อกี้ศพอ่ะ
ได้ เดี๋ยวผมอธิบายก็คือ
เหี้ยไอ้สัตว์แม่งชนกูกระเด็นเลยสัตว์ เมื่อกี้ที่พี่โนไม่ชนกูนะกูรอดแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้เนี่ย ไอ้เกียนั้นนาน
ขึ้นไปทางบ้านหัวใจขึ้นไปทางบ้านหัวใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ดัมเบิลเฮดอา8อ่ะ
ดัมเบิลเฮด
ไปทาง
พี่โนชวนผมอ่ะ
ตำรวจมาชนท้ายมา
แล้ว
ตำรวจมันบัมมาเลยเมื่อกี้
ไปรีหลอดแล้วนึงครับ
ผ่านแล้วหรูแล้วนะครับ
ไม่พังเอาดิเอาดิเอาดิ
เออหาดิหาดิหาดิเอามาดิเอามาดิ
ไอ้นี่ไงรู้นี่เอาไอ้แก่ดิเอาไอ้แก่ดิ
เดี๋ยวกูยิงตำรวจให้เดี๋ยวกูยิงตำรวจให้
เถ่าเนี่ยไอ้เถ่าเนี่ย
เอามาดิเอามาดิ
เถ่าเนี่ยเถ่าเนี่ย
ลงดิ
อย่าชนมันดิชนมันดิ
เดินขอลงก่อน
คนเยอะมากลงดิลงดิ
ตำรวจยัง
เอาดิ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 
ยาวอยู่ตรงปั๊ม
นี่แล้วนี่หน้าบ้าน
หน้าบ้านทำอะไรกัน
ลงไม่ได้อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
เก็บอาวุธเก็บอาวุธลุงเก็บอาวุธครับ
เฮ้ยมันกูยังไม่ได้ถืออาวุธเลยเฮียมึงบ้าปะเนี่ย
คนถือมึงเสือกไม่ยิงไอ้ควาย
ไอ้เฮียมึงปัญญาอ่อนไป
ไม่ได้ถือครับผมไม่ได้ถือครับไม่ได้ถือ
ไอ้เฮีย
ไม่ได้ถือไม่ได้ถือ
ไม่ได้ตาแหละ
ไม่ได้ตา
ไม่ถือเลยมึงดูในมือกูดิมึงเห็นป่ะไอ้เฮียกูถือป่ะ
ไอ้เหี้ยคนถือเสือกไม่ยิงไอ้ควาย
ไอ้ที่อยู่ทั้งสอนอเลยตรงเนี้ยอยู่ทำเหี้ยอะไรกัน
มันไม่มีเคสแล้วตรงเนี้ยน้อง
ไปแหกด่ากันดมดีกว่าไหมได้ช่วยขนาดเนี้ยไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยคนถือเสือกไม่ยิง
เคสครับใต้บ้านหัวใจหนึ่งเคส
ไปแบ่งคนไประงับหน่อย961อ่ะ
โอ้ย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 
ไปคาสิโนหน่อยไป
ไหนยิงกูเลยเหรอนักเก็ต
เอาดิ
พี่ที่ไหนวะไปไหนวะไปไหนอยู่
เอารถมาบัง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 
ลองรถนะลองรถ
เก็บอาวุธครับเก็บอาวุธเก็บอาวุธ
ไม่มีใครถือนะไม่มีใครเอายิงแล้วยิง
โอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยอะอะไรอะ
ไอ้เหี้ยคนยืนเฉยมึงดูดิไอ้เหี้ยคนยืนเฉยไอ้สัตว์
เมื่อกี้ผมเห็นถืออยู่นะไปฉลาม
จะผมถือแต่ผมยังไม่ได้แทงไง
ก็ต้องเก็บก่อนนะครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
คาสิโนกำลังคาสิโนมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างน้องไปพี่พาไปส่งป่ะน้อง น้องงอกน้องงอกพี่พาไปส่งไหม
ต้องผับเขาตีกันตรงผับนะ
ผมไปตกมา
ก่อนเลยเหี้ย
ส่งกระลาหน่อยครับส่งกระลาหน่อยครับ
ตรงไหน
ใน
บ้านในดับเบิลเฮดมั้ง ถ้าบอกข้างคาสิโน
มาดิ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 เดี๋ยวไปส่งมาดิมาดิมาดิขึ้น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 มา
โอ้ยตำรวจไปที่อื่นนะครับพี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
ตำรวจไปส่งกระลาหน่อยครับตำรวจ
ขึ้นมาดิไอ้งอกขึ้นมาดิเดี๋ยวไปส่งมาดิขึ้นมาดิคือกล้าขึ้นหรือเปล่า
มาบอกรถได้ส่งมาบอกรถได้อ่า
มาดิมาดิกล้าขึ้นหรือเปล่ากล้าขึ้นหรือเปล่ามาดิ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 
ร้านหรูร้านหรูร้านหรู
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
ช่วยเขาหน่อยเอร้านหรู
เอ็กเอ
สีดำอะค่ะ
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิกลัวเหรอขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
ครับบ๊อบบี้ขออนุญาตวัน14นะครับพรุ่งนี้มีงานครับ
เคสไอ้ผับไบเกอร์นี่คือยังไงเคลียร์ได้นะเดี๋ยวผมไปเคสอื่นต่อนะ
เอ้คุณเลเจออยู่ไหม
ผมเอารถผมไปก็ได้ครับผมมีรถอยู่ตรงนี้
เอาหมอเข้ามาเลยเอาหมอเข้ามาเลย
ใครเมื่อกี้ใครไล่อยู่ตรงไหนนะ XA อ่ะ
ไหนแล้วตายเนี่ย
ตรง MC ตรง MC
ร้านหรูครับพี่
เยอะมาก
ร้านหรู
บอกขอหมอไปตรงเอละ AMC ข้างคาสิโนหน่อยพี่
พอแล้วพี่พอแล้ว
อยู่นี่ตรงนั้นน่ะ
โอ้เหยียบเลยก็ได้เนี่ย
8วิ่งอยู่ในเมือง
ได้มาดิ
หน้าผับไอ้หน้ากระลาด บาคาร่า
มันด่ามึงไงจี
มึงไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ย
รับคนรับคนเข้าไปด้วยหน่อย
มึงเป็นไรอ่ะมึงเป็นไรอ่ะมึงเป็นไร
มันเดือดเลยวะ
ไม่คุยเลยอ่ะนรกบ้า
เฮ้ยใจเย็น
ไม่บัมนะครับบัมผมยิงล้อนะ
มึงก็ยิงดิเหี้ย
เป็นเหี้ยอะไรติดแสงจังไอ้สัตว์ มันติดแสงจังวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยจีมาด่ามึงติดแสงอ่ะจีมาด่ามึงติดแสงอ่ะไอ้สัสมาด่ามึงติดแสงอ่ะ
กูไม่ยอมไอ้จีเป็นกูไม่ยอม
มาด่ามึงติดแสงอ่ะไอ้คนขับอ่ะไอ้คนขับอ่ะ
ไหนมึงก็มาดิควายแต่กับตำรวจไอ้เหี้ย
ใต้บ้าน JK กำลังห่อ
เฮ้ยตำรวจเห็นรถไหมเนี่ยเดี๋ยวก็โดนชนหรอก
ยิงเป๊ป
ไอ้สัตว์นี่มึงไม่ได้ยิงล้อเลยมึงยิงคนเนี่ย
XA อยู่สุสานนะกำลังเข้าบ้าน
ตามไปโจรตามไป
XA อยู่สุสานกำลังจะเข้าบ้าน
นครบาลอ่ะ
เคสเพิ่มนะบ้าน JK เป็น150
คือถ้ายื้ออย่างนี้พวกผมจะปล่อยแล้วนะ
เหลือขวาอย่างเดียว
XA XA ไล่ A หน่อยอยู่หน้าบ้านกำลังจะเข้าบ้านเนี่ย XA เนี่ย
เอ้ยไม่มีคนเปิดประตู150อ่ะ
A เข้าบ้านไปแล้วพี่ XA เข้าบ้าน
ไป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 แตกกันบ๊อบเร็วเร็วเร็วโอ้ยเหี้ยเดี๋ยวได้จัดเดี๋ยวได้จัดเดี๋ยวได้จัด
ไวซะด้วยพี่ตอนนี้ไม่ได้บ้านสามศพ
ไม่มี
ที่ไรอยู่ปะ
ตอนนี้กำลังแท็ก XA อยู่กำลังจะเข้าบ้าน
ด่าดิด่าดิด่าดิด่าจีดิด่าจีดิด่าจีดิ
XA เข้าบ้านไปแล้วเดี๋ยวเราได้ว่า
ไอ้ติดแสงเหรอลุง
ด่าดิด่าดิด่าดิ
แป๊บนึงนะคือตอนนี้
ไอ้จีมันเอามึงใหญ่เลยมันด่ามึงใหญ่อะไอ้เหี้ย
มี3เคส
รอตำรวจไปก่อนลุง
เอาเข้าไปเมื่อกี้กับเคส XA เข้าไปเมื่อกี้
อย่าเป็นผมผมจะไม่ด่าถ้าอยู่แต่กับตำรวจอ่ะ
ขอตลอคนหนึ่งนักเรียนก็ได้รอพี่เม้งหน่อย
ไม่งั้นถ้าไม่มีเคสนอกก็มาตีก็ได้นะเพราะมันมีสปอตกับบ้าน JK อ่ะ ชัวร์ป่ะเราว่าไม่มีเคสนอกแล้วอ่ะ
แตกแตกไอ้เหี้ยแตก
เหี้ยผมโดนยิงยางผมโดนยิงยาง
แตกไอ้เหี้ยมือปืนมีนายอีกแล้ว
เป็นแท็กนะพี่ออกหลังบ้านแท็กกำลังจะออกพี่แท็กดำออกหน้าบ้านวนออกหน้าบ้าน
หน้าบ้านครับวนไปหน้าบ้านแข่งดำ
นะเขาอยู่บนพื้นปูนอยู่เลยไปทางสไปเดอร์
ทางแล้วเปล่า ยัง
สดหน้าบ้านสด
ไปรุ่นสู้ชีวิตไปรุ่นสู้ชีวิต
เฮ้ยตัวทับตาย
อุ้ย
เฉย
อยู่เฉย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 
ผมไม่ได้ขยับนะมันลงมาเองนะ
อยู่เฉยได้จีอย่าขยับได้สัตว์
ไม่ขยับไม่ขยับผมอยู่อย่างเงี้ย
หลังโบสถ์
เป็น500,000 1เคสนะครับอพาร์ตเมนต์500,000
ผ่านผับเหลือง
ใช่ป่ะพี่โนที่พี่บอมอ่ะ ใช่หรอ
ไอที
แตกใจปอดแหกเกินไปหรือเปล่า
นั้นตัวเปล่าพี่เพิ่งขายไป
เออแต่ตัวเปล่าก็ตัดไปก่อน
ขวากลับไปทางหน้าโบสถ์กลับไปทางหน้าโบสถ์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  กลับไปทางอู่ร้านหรู เข้าอู่ร้านหรู
โอเคพี่เม้งกำลังไปครับ
ทะลุอู่ร้านหรูแล้วเลี้ยวซ้ายไปทางร้านหรู
แต่แล้วปล่อยแม่งมีเหี้ยแล้วป่ะไอ้สัตว์ ปล่อยแม่งไปเลยแล้วป่ะไม่ต้องไปสนใจมันแล้วฮะไอ้แล้วป่ะ ปล่อยมันไปแล้วป่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยชนอย่างนี้ไอ้สัตว์
เถิงขยะ
ไอเวน
ขยะขึ้นเถิงขยะ เลี้ยวซ้ายตรงเถิงขยะ อยู่ไปหน้าถ่ายหนัง
ขอโทษครับ
มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
ชนกันเองชนกันเอง
ผมโดนชนมันจะเป็น
ไปต้องเอาให้ได้สักยางสองยาง
ไปเขาซอกเล็กเขาซอกเล็ก เขาวนนะวนออกอีกฝั่งหนึ่งน่าจะเหินเข้าบ้านน่าจะเหินเข้าบ้าน
นี่อยู่หรือเปล่า
วนเขายังวนอยู่ตรงร้านเพชรวนอยู่ตรงร้านเพชรตอนนี้อยู่หน้าร้านเพชร
เจ็บแล้วรถเจ็บมากเอาหน่อย
อยู่ในร้านเพชรวนอยู่ในร้านเพชรสี่บังให้อยู่ ตรงไปทางร้านหรู
ถอยไปเซิร์กรถมึงเต่าอ่ะไอ้เหี้ยถอยไปรถมึงเต่า ถอยไปดิมึงอย่ามาขวางน้ำเหี้ยอะไรสัตว์
เดี๋ยวขวาตรงอุโมงค์ร้านหรูหรือวนกลับวนกลับวนกลับวนขึ้นบน จะจ้ำลง ไปตรงอู่ร้านหรู
ไปรถลุงเลี้ยวกากอ่ะ
เข้าอู่นะครับเข้าไปในอู่
เข้าเร็ววนเร็ววนเร็ววน
วน
วนกลับทางเดิมกลับทางเดิมกลับทางเดิม
ออกแล้วเขากันเองกันเองกันเองเป็นไร ร้อยได้แต่ร้อยได้
เลยว่ะ
ไม่เขาตัดล้อ ขวาแตก
สวย
สายแตกสายหลังแตก
โคตรหลังโคตร
ไป
เข้าไปเลยล้อญาติเขาว่าตัดไปเลย
ตรงขึ้นไปทางหน้าโบสถ์
ขึ้นหน่อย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 เอาหน่อยเดี๋ยวหน้า
แตกเหมือนกันแตกเหมือนกัน
เออยังแตกเหมือนกัน
ไอ้จีสกัดให้หมด
ไอ้ตีมึงเป็นเหี้ยอะไรชนแต่รถกูไอ้เหี้ย
จะชนรั้วเข้าชนไม่แตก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 ไปข้างหน้า เขาต้องไปด้านหน้า
หลังขวาแตกเฮ้ยหน้าขวาแตกปะ
มีเคสข้างนอกแล้วใช่ไหม
ยัง
ถอยไปหน่อยผมจะเข้าบ้านครับผมจะเข้าบ้านครับถอยไปครับ
แตกหมดแตกหมดแตกหมด
ระวังสไปแทบระวังสไปแทบเข้าไปเข้าไปเข้าไปบังไว้บังไว้
ปั๊มออกจากบ้านเขากำลังเข้าบ้านปั๊มออกปั๊ม เพื่อนดันส่งตูดเข้าบ้านแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ สุดยอดไอ้โจไอ้โยมือหนึ่ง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 เลยเป็นของจริงของจริง
มือหนึ่งนะครับ
ของจริงของจริง มึงแรงหนึ่งแรงหนึ่ง